ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลมื้อนี้ก็เฮ็ดงานต่อเติมเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็ได้ก่ออิฐครับ ช่วงบ่ายได้ก่ออิฐ อ้ายเพิ่นกำลังก่ออิฐ เบิ่งเพิ่นก่ออิฐดีกว่าครับ อากาศร้อนต้องถอดเสื้อครับเพิ่นว่า
เอารถดำนะ รถดำ สิครับให้ดอก
ครับ ไม่ใช่นี่
โอ้ย ใช่นี่หน่อยแล้ว
ครับ แม่ตู้
ครับ เอาปูนใส่ครับ สี่แถวพอดีเนาะ
พอดี ที่เอ็นขึ้นแล้วก็
ที่เอ็นอีก 15 เซน 12 จับเหลี่ยมใส่อีกพอดี ทั้งปูนกะเคลียร์ดินครับ เคลียร์ดินกะ
ถากออก
ทั้งปูนว่าในท้ายเห็นหน้าหรอกครับ เพิ่นอาย
ต่อเติมกันนะครับ
ช่วงนี้ตั๋งชาแนลก็เฮ็ดหลายอย่างครับ งานสีรถก็รออีกแป๊บหนึ่งครับ เฮ็ดงานเจ้าของแล้วก่อนครับ งานเจ้าของมา <laughs> งานอ้ายชายมาเฮ็ดซอยเพิ่นครับ
เด้อ หน้าแค่นี้เลย
งานแขนพับ งานแขนพับใส่ถุงหมูแห้ง
งานแขนไปกับอีสวีเดนนั่นเด้ ผมว่าถามนี่
ครับ ตะกี้นี่ช่างฝีมือนะครับ แต่ว่าได้ประสบอุบัติเหตุ เลย อันนี้เนี่ย เราบ่เห็นหน้าอาจารย์ครับ เมื่อกี้พอถ่ายบ่เห็น เดี๋ยวผู้สาวเพิ่นหลายนะครับ
ผีสดเด้อ
เอาบ่จักดอกนะ คันตัวละคันท่วง คันท่วงก็สิเมือบ้านโลด บ่ทันได้เมือ สิเลี้ยง สิเลี้ยงน้ำดื่มกินอยู่บ่ กูเลี้ยงเอง น้ำดื่ม
อย่าไปหาบนพระเนี่ย มันใช้ตะปูเนี่ยเนาะ
อาจารย์จุกเดี๋ยวซื้อ <laughs> น้ำดื่มเป๊ปซี่เย็นๆ สวยงามเลยอ้ายเพิ่นฝีมือครับ บ่เทพแฮงแต่ว่าก็ฝีมือครับ บ่แพ้ไผในโจกโลกนี่ แม่นบ่อ้าย
บ่แพ้คนนะ
เนี่ย
มีแต่ชนะ
ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีก นี่ครับ อันนี้ช่างมันกำลังเคลียร์พื้นไปนำครับ ครับ เดี๋ยวผมไปซอยเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวมาถ่ายโดนแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิฮ้ายเอาเด้อนี่